สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มี Honda นะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะสีใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ฮะสีน้ำเงินใหม่ล่าสุดนะฮะตัวนี้มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงนะครับแล้วก็ สีดำแดงนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวเบาะแดงนะครับวันนี้ก็ มีสีน้ำเงินเข้ามานะครับก็เลยมา รีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะของเวฟร้อยสิบ โปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้ในพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะฮะจ่ายแค่นี้รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็ เล่มคู่มือสีเขียวนะครับ ร้านผมก็อยู่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าถูกใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มี Honda หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัว ล้อแม็กนะครับหรือว่าตัวท็อปปี สองพัน ยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ลายใหม่นะครับตัวนี้จะจดทะเบียนเป็น สีน้ำเงินนะครับ สำหรับใครที่ถูกใจนะครับหรือว่าสนใจในสีนี้นะครับหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงวันนี้ก็แอดไลน์เข้ามาคุยได้นะครับเนี่ย สีนี้สวยนะครับก็จะเป็น สีน้ำเงินนะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับนี่สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ก็คือลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับถ้าปี สองพัน ยี่สิบสอง นี่จะเป็นสีน้ำเงินเทานะตรงนี้จะเป็นสีเทานะแต่ว่า ตัวนี้จดทะเบียนนี่เป็นสีน้ำเงินล้วนนะครับก็มีทั้งหมดอยู่ สีสีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงนะครับแล้วก็สีดำแดงนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีขาวเบาะแดงนะครับนี่ ตัวนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดนะฮะ ลายนี้สวยมากนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับเดือนมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ ตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือราคาใหม่ล่าสุดนะครับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะฮะตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับแล้วก็ สายเร่งแบบสองสายนะครับ นี่ ส่วนระบบไมค์นี้ก็จะเป็นไมค์แบบเหมือนเดิมนะครับเหมือนตัว สองพันยี่สิบสอง เลยก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนี่ คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าทำไมไม่ทำดิจิตอลนะก็คือ ตัวอะไหล่ดิจิตอลมันขาดนะครับ Honda เขาก็เลยต้องทำ ไมค์แบบนี้ใช้งานไปก่อนนะครับแต่แบบนี้ก็ดีนะครับดูง่ายนะครับนี่น้ำมัน ระยะทางนะตำแหน่งบอกเกียร์นะครับผมนะ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับตัวนี้นะ นี่ครับสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะไฟท้ายก็เป็นแบบธรรมดาไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้รถ ผลิตวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ มาถึงร้านนะครับผมก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะของเวฟ หนึ่งร้อยสิบนะตัวสีน้ำเงินตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือจ่ายแค่นี้นี่ รับรถไปขี่ได้เลยนะครับแล้วก็รอป้ายทะเบียนกับ เล่มคู่มือนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนสำหรับเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ ตอนนี้เงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ยี่สิบ บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทนี่ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะ สวยนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นข้างหน้านะฮะไฟหน้านี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวอยู่ข้างบนก็จะเป็นแบบธรรมดานะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินเงานะครับนี่ฮะน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ข้างบนนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตะกร้าหน้านะฮะใส่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับตะกร้าหน้านี่ชุดละสองร้อยหกบาทนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะนี่ สีน้ำเงินบังโคลนนี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะครับนี่ ปั๊มดิสนี่ จะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็กระบอกโช้คนี่สีดำด้านนะฮะส่วนยางนอกก็ใช้ของวีระเบอร์นะฮะขนาดยางนี่เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะฮะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะนี่ลายยางนะครับ ก็ยังเป็นยางในอยู่นะครับนี่ ล้อแม็กนี่สวยนะครับผมว่าสีดำแล้วก็ห้าก้านสวยนะครับแล้วตัดกับตัว ปั๊มดิสสีทองด้วยนะครับ ก็โอเคอยู่ครับ ในสติกเกอร์ใหม่นะครับที่ติดข้างหน้านะฮะนี่ ก็จะเป็นสีขาวออกเทาๆนิดๆนะฮะแล้วก็จะมีคำว่า Honda นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ เครื่องยนต์ก็ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะฮะสองพันยี่สิบสองนะครับนี่คล้ายๆเลยนะครับตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์นะฮะหนึ่งร้อยสิบซีซีหนึ่งลูกสูบสองวาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดมิลช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ นี่ฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะข้างหลังยาวนะฮะถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ สองพันยี่สิบสาม นี่จะไม่มีครับมีแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะถ้าเป็น สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะตัวท็อปก็มีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขานะครับนี่ก็สตาร์ทขานะฮะ สตาร์ทมือก็ได้นะครับกุญแจก็มีให้สองดอกนะครับก็คือ รถใหม่ได้มีกุญแจให้สองดอกนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจราคานี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หน หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ถ้าถูกใจในราคาที่ผมลงนะครับ หรือว่าไปสอบถามแล้ว ราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะถูกกว่านี้นะฮะ หรือว่าแพงกว่านี้นะฮะหรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงตัวนี้ก็สามารถ เข้ามาซื้อได้นะครับ หรือว่าเอาราคาที่ผมลงนี่ ลองไปเทียบราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าแพงมากก็ ซื้อกับผมก็ได้นะครับ หรือว่าถูกใจในราคาแถวนั้นก็ซื้อกับแถวนั้นก็ได้ครับ แต่ที่นี่ก็ สี่หมื่นแปดพัน นะฮะยี่สิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะลายใหม่ล่าสุดนะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับนี่ฮะใครที่ชอบแบบยางใหญ่ๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้น่าใช้แล้วก็บรรทุกได้เยอะมากนะครับ นี่ขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำด้านเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็โช้คหลังนี่จะเป็นสปริงสีดำนะฮะ บางโซ่ก็เป็นสีดำออกด้านๆเหมือนกันนะก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ ก็คือถ้าเป็นระบบเกียร์กับขับเคลื่อนด้วยโซ่นี่ก็ ทนแล้วก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถังก็ใหญ่นะครับนี่ ถังก็ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถจุน้ำมันได้ ห้า ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมายเลขตัวถังนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็จะเป็นตัว อาร์ นะฮะ แต่ว่าฝาปิดท้ายเบาะตัวนี้เขาจะทำเป็นสีดำนะฮะ ตรงนี้สีน้ำเงินนะแต่ตรงนี้จะเป็นสีดำนะกันตกก็เป็นสีดำออกด้านๆนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะเติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ฮะ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะ แต่ว่าทางร้านนะฮะโปรโมชั่นเดือนมิถุนาก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะฮะของเราก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะฮะกับอีก ยี่สิบ บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นแปดพันยี่สิบ บาทนี่พร้อมโอนเข้าทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิป หรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่สวยงามนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ